พิ่มมากยิ่งขึ้น คุณพี่คุณป้าคุณแม่ ทราบไหมว่าการที่จะมาเป็นผู้สมัครนายกอบจของพรรคประชาชน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วเป็นนายกแล้วเป็นแชมป์แล้ว เราก็จะต้อนรับขับสู้เข้ามาเป็นได้เลย ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเล่าให้ฟังว่ากระบวนการในการคัดสรรนายกอบจคนที่จะมาลงสมัครเป็นนายกอบจของพรรคประชาชนเนี่ยอันดับแรก เราต้องไปอบรมก่อน อบรมเพื่อให้รู้ว่ากระบวนการงบประมาณเป็นอย่างไร การบริหารราชการแผ่นดินเป็นอย่างไร การทำงานกับข้าราชการเป็นอย่างไร แต่นายกจิมเรานี่ผ่านหมดแล้ว กระบวนการงบประมาณก็รู้ การบริหารราชการแผ่นดินก็รู้ เราเอานโยบายของพรรคประชาชนเติมใส่ลงไป และ น่ายินดีมากๆที่นายกจิมของเรานะคะเข้ามาร่วมแนวทางกับพรรคประชาชน และยินดีที่จะทำงานทำตามนโยบายทำตามแนวทางของพรรคประชาชน และเราจะเดินร่วมกันต่อไป คุณพี่คุณพระคุณป้าคุณแม่นะคะวันนี้เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ไอเชื่อว่าหลายๆคนมาตรงนี้เนี่ยเลือกพวกเราอยู่แล้วนะคะในสนามนี้เป็นกำลังใจเอาใจให้พวกเราอยู่แล้ว แต่ ในสนามนี้ ต้องขอแรงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะวันที่1 กุมภานี้ ปีนี้นะคะสมัยนี้ตรงกับวันเสาร์ไม่ใช่วันอาทิตย์ อันนี้จะตัดกำลังพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ใช้แรงงานหรือคนที่ทำงานวันเสาร์ออกไปเยอะมากพอสมควรไม่รู้เหมือนกันว่า กกต.เนี่ยกินยาผิดสำแดงหรือว่าตั้งใจ แต่ว่าเลือกตั้งรอบนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นวันเสาร์ดังนั้นนะคะเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยไม่มีเลือกตั้งนอกเขตไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีเลือกตั้งนอกประเทศมันเลือกกันวันเดียวรอบเดียว8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นแล้วจบเลย ก็ต้องขอแรงคุณพี่คุณป้าคุณแม่ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะกลับไปบอกญาติโกโหติกาใครมีเพื่อนสมัยเรียนใครมีพี่น้องมีพ่อมีแม่อยู่ที่นครนายกนี้วันนี้จบจากสนามนี้จบจากปราศัยนี้ไปแล้วอย่าลืมกลับไปโทรหาและบอกให้พวกเขามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนายกอบจ.
และไม่ใช่ที่นครนายกนี้อย่างเดียวมีญาติมีพี่มีน้องอยู่จังหวัดไหนอย่าลืมบอกให้เขากลับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งรอบนี้กันเยอะๆคุณพี่คุณน้าที่ขายของอยู่เต็มสองฝั่งตรงนี้นะคะ ฟังกันไปอยู่ด้วยอย่าลืมนะคุณพี่นะ1 กุมภานี้มีนัดเลือกตั้งนายกอบจ.ไปใช้สิทธิ์ไปใช้เสียงกันไป เลือกในคูหาว่าท่านอยากที่จะให้ใครเข้ามาบริหารจัดการงบประมาณอบจ.นครนายก4 ปี 1 สมัยงบประมาณ 1,080 ล้านบาท คุณพี่คุณป้าคุณแม่ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาที่ใครจะบอกว่านะคะ ต้องเลือก นายกอบจ.ให้เหมือนกับพรรคที่เป็นรัฐบาลเพื่อจะเอามาทำงานร่วมกัน อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะสิ่งที่ถูกต้องคือ คนที่อยู่ในรัฐบาลคนที่ทำงานอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติต้องไปสู้เรื่องการกระจายอำนาจไปสู้เพื่อให้มีงบประมาณมาลงในท้องถิ่นเพื่อให้ผู้นำท้องถิ่นสามารถที่จะตัดสินใจงบประมาณก้อนใหญ่มากขึ้น เพราะอะไร ยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะเวลาเราจะทำซุ้มประตูเมือง หรือว่าซุ้มอะไรต่างๆคุณพี่คุณน้าคุณป้าเคยเห็นไหมว่าเคยรู้ไหมว่างบประมาณในการทำซุ้มประตูเมืองบางทีเนี่ย บางที่นะ50 ล้าน100 ล้านซุ้มเดียวนะซุ้มทางเข้า หลายๆจังหวัดเนี่ยแค่เป็นซุ้มทางเข้าเป็นซุ้มที่ครอบสองฝั่งถนน ปาไป50 ล้านปาไป100 ล้านแล้วลองคิดดูว่างบประมาณที่จังหวัดนครนายกบริหารเพื่อดูแลพ่อแม่พี่น้องทั้งจังหวัด 4-5 แสนคนเนี่ยมีอยู่250 ล้านต่อปี แต่ทำซุ้มอันเดียวที่กระทรวงโยธาธิการและผังเมืองตัดสินใจเขาตัดสินใจแทนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครนายกหรือจังหวัดอื่นๆไปได้100 ล้านบาทแล้ว นี่คือสิ่งที่คนที่เป็นนิติบัญญัติต้องไปไฟท์ต้องไปสู้ต้องไปบอกว่าการกระจายอำนาจคือการกระจายความเจริญและการกระจายความเจริญนั้นท่านต้องต่อสู้เพื่อกระจายงบประมาณเอางบประมาณตรงนั้นที่ส่วนกลางที่รัฐมนตรีทั้งหลายตัดสินใจที่อธิบดีทั้งหลายตัดสินใจเอามาให้นายกท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เป็นคนตัดสินใจ สิ่งนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นการทำงานด้วยกันร่วมกันอย่างถูกต้อง เพราะว่า ถ้าบอกว่า ต้องเลือกนายกอบจ.ให้ตรงกับพรรคที่เป็นรัฐบาลแล้วจะมีงบประมาณมาลง ถ้าไม่เลือกไม่มีงบมาลง ไอ้พวกนี้กาหัวกาหน้ามันไว้ได้เลยว่าพวกนี้ ปาใสคอร์รัปชันตั้งแต่ยังไม่ได้เป็น เพราะถ้าคุณบอกว่าจะไม่เอางบมาลงในจังหวัดที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลนั่นหมายถึงอะไรพ่อแม่พี่น้อง นี่มันคือการเลือกปฏิบัตินี่มันคือการคอร์รัปชันเต็มๆเลย สิ่งที่เราต้องยืนยันสิ่งที่ในสภาต้องยืนยันสิ่งที่สสต้องไปสู้มาคือต่อสู้เรื่องการกระจายอำนาจเอางบประมาณต่างๆที่ท้องถิ่นไม่ได้ตัดสินใจที่คนที่อยู่ในท้องถิ่นที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ไม่ได้มีส่วนร่วม คุณต้องสู้เพื่อเอางบประมาณก้อนนั้นมาโปะเป็นก้อนที่คนท้องถิ่นคนที่อยู่ใกล้ชิดท้องถิ่นได้ตัดสินใจ พูดง่ายๆเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้ ซุ้มประตูอันเดียวเข้าจังหวัด100 ล้าน กับงบประมาณที่ต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอด1 ปี 4-5 แสนคน250 ล้าน นี่คือสิ่งที่ไม่สมดุลกันและนี่คือสิ่งที่คนที่ทำงานฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องไปต่อสู้และ นายก อบจ.ที่อยู่ในจังหวัดนี้ก็มีหน้าที่บริหารจัดการงบประมาณตรงนี้ ให้เป็นไปตามนโยบายให้ตอบสนองกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มากที่สุด และ ดีใจเหลือเกิน เพราะว่า ในการเลือกตั้งปี 70 ที่หลายๆคนตั้งตารอคอยอยู่นี้ สิ่งที่พวกเราจะโดนสบประมาทคืออะไร ไอ้นี่กับเด็กไปบ้างล่ะ ไอ้นี่บริหารงบประมาณเป็นหรือเปล่ารู้หรือเปล่าเรื่องบริหารราชการแผ่นดินไอ้นี่ก็ไม่มีประสบการณ์ แต่ สิ่งที่เราจะทำ ในสนามอบจ.สิ่งที่นโยบายของนายกอบจ.จะเกิดขึ้นในจังหวัดนครนายกนี้ในครั้งหน้าในปี 70 เราจะเอาความสำเร็จนี้เราจะเอานโยบายที่เราทำสำเร็จนี้เราจะเอาความสำเร็จในการโปร่งใสในการบริหารจัดการงบประมาณในการทำนโยบายของเราไปบอกเล่าไปพูดได้เต็มสองปากเต็มปากเต็มคำว่า เราสามารถบริหารงบประมาณในจังหวัดในอบจ.ได้ ดังนั้น ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องบริหารราชการแผ่นดิน ไม่เชื่อลองไปดู หลายๆคนบอกว่า แล้วไอ้ในสนามอบจ.ที่มาโฆษณากันที่มาพูดกันที่มาหาเสียงกันว่าจะทำโน่นทำนี่เคยทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง คุณพี่คุณน้าคุณป้าคุณแม่เอากลับไปบอกได้เลยว่าที่อาจสามารถ ที่ตอนนี้ดังไปทั่วประเทศแล้ว เราเคยไปบริหารจนทั้งอาจสามารถมีน้ำประปาดื่มได้ และต้นปีนี้กำลังจะได้ใบประกาศนียบัตรจากกระทรวงสาธารณสุขอีก6ที่ อันนี้หรือที่บอกว่าทำไม่เป็น Telemedicine หลายๆคนบอกว่า tele อะไรนะ ฟังแล้วไม่รู้ว่าคืออะไรมันคือการแพทย์ทางไกลมันคือการทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนสามารถมาพบหมอได้โดยที่ไม่ต้องนั่งรถไป10 โล20 โล50 โล เอาหมอมาไว้ในตู้ แล้วก็ตรวจเช็คน้ำตาลตรวจเช็คเลือดตรวจเช็คความดันแล้วก็รอยาอยู่ที่บ้าน สิ่งนี้ที่เราโฆษณาไว้ ไอ้หลายๆคนก็บอกว่ามีปัญญาทำได้เหรอ ทำสำเร็จแล้วหรือยังเราก็พูดใส่หน้ากลับไปเลยว่าที่มุกดาหารเราทำสำเร็จแล้ว telemedicine และ คุณพี่คุณน้าคุณป้า ที่นครนายกนี้เราหมายมั่นปั้นมือเหลือเกินเราหมายมั่นปั้นมือเหลือเกินนายกจิมที่รู้อยู่แล้วเรื่องการบริหารจัดการงบประมาณรู้อยู่แล้วเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเอานโยบายของพรรคประชาชนโปะเข้าไป แหม นี่มันทำงานยกกำลังสอง นี่มันจะเป็นต้นแบบอบจ.ที่สามารถบริหารจัดการงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพและใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างคุ้มค่าอย่างมีประสิทธิภาพอย่างไม่มีการคอร์รัปชัน